ตอบดราม่าลบรูป ถูกจับตามองมากเลยทีเดียวสำหรับเรื่องราวของแพท ณปภาหลังอดีตสามีเบนซ์เรซซิ่งถูกปล่อยตัวเมื่อมีแฟนๆสองด้านซัดดราม่ากันนัวทั้งฝ่ายที่ห่วงความสัมพันธ์กับแฟนใหม่พีชานนท์และฝั่งที่อยากให้กลับมาคบกับเบนซ์เพราะอยากเห็นครอบครัวกลับมาอบอุ่นเหมือนเดิม ล่าสุด ยี่สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เจนจินดาเพื่อนสนิทของแพทก็ออกมาโพสต์คลิปพูดถึงเรื่องนี้หลังมีชาวเน็ตถามเข้ามาเยอะและได้ยกคอมเมนต์ของชาวเน็ตรายหญิงที่บอกว่าสงสารพ่อพีอะแม่แพทเอารูปที่ถ่ายคู่พ่อพีที่อิตาลีออกจากไอจีหมดเลย เศร้านะเพราะพ่อพีคือคนที่เข้ามาเติมเต็มทุกอย่างน้อยน่าจะเจอคนแบบพ่อพีมาพูดถึงด้วย เจนเผยว่าตนได้โทรหาแพทเรื่องนี้แล้วซึ่งแพทบอกว่าที่ผ่านมาแพทไม่เคยลงรูปพีในไอจีเลยเขาเลยฝากถามว่าคอมเมนต์แบบนี้ในทุกแพลตฟอร์มไปเอาข้อมูลมาจากไหนได้กดตาม follow แพทในไอจีจริงไหมแพทไม่เคยลงรูปเปิดตัวพีในไอจีแต่ใน TikTok มีและไม่เคยลบพร้อมกับเปิด TikTok ของแพทที่มีคลิปของพีอยู่หลายคลิปและไม่เคยลบจริง ฮ่าฮ่า ส่วนกระแสที่มีคนอยากให้แพทกลับไปคืนดีกับพี่เบนซ์นั้นแพทก็บอกว่าตั้งแต่พี่เบนซ์ออกมาแพทไม่เคยไปเช็คหรืออ่านคอมเมนต์ในโลกออนไลน์เลยเขาไม่อยากรับรู้เลยบอกว่ามีกระแสเชียร์ให้แพทกับพี่เบนซ์กลับมาคบกันเป็นพ่อแม่ลูก ส่วนอีกกระแสก็เชียร์พีซึ่งแพทก็อยากชี้แจงเรื่องการกลับมาเป็นพ่อแม่ลูกว่าชาวเน็ตจำได้ไหมที่พี่เบนซ์ออกมาครั้งแรกที่ใส่กำไลเอ็มเขาพูดว่าเขาอยากเป็นแค่พ่อเรซซิ่งแพทถามตอนนั้นได้คำตอบมาแบบนี้ซึ่งคำตอบณตอนนี้ยังไม่ได้คำตอบที่เคลียร์หรือชัดเจนอะไร และเมื่อถามว่าแล้วเรื่องความสัมพันธ์ตอนนี้เอายังไงแพทก็บอกว่าได้ถามพี่เบนซ์ไปแล้วพี่เบนซ์ก็ได้ตอบมาแล้วว่ามันยังไม่ใช่เรื่องที่จะมาโฟกัสตอนนี้เขาเพิ่งออกมาได้วันสองวันขอเวลาปรับตัวเขาอยากโฟกัสเรื่องงานมีรายการต่างๆเขาอยากออกไปพูดเรียกร้องในสิ่งที่เขาต้องเสียไปในหลายปี หลังจากนั้นค่อยกลับมาคุยเรื่องความสัมพันธ์ของเราจริงจังอีกครั้งซึ่งก็ตอบไม่ได้ว่าเมื่อไหร่ นอกจากนี้เจนยังได้พูดถึงเรื่องที่น้องเรซซิ่งถูกเพื่อนที่โรงเรียนถามถึงเรื่องของพ่อว่าพ่อติดคุกเหรอซึ่งเรซซิ่งก็ตอบได้น่ารักว่าพ่อเราไม่ได้ติดคุกพ่อเราไปบำบัดตอนนี้พ่อเราหายแล้วพ่อเราออกมาแล้วเรื่องนี้ทำให้เจนกับแพทจะร้องไห้เพราะวันที่ไปรับพี่เบนทุกคนที่ไปไม่มีใครใช้คำว่าคุกเลยจะใช้ว่าสถานบำบัด ทั้งนี้เจนยังฝากถึงพ่อแม่เด็กที่มาถามน้องเรซซิ่งว่าสามารถพูดเรื่องข่าวสารอะไรได้แต่หัดไปสอนลูกหลานด้วยว่าได้ยิน แต่อย่าเอาไปพูดเอาไปถามใครนะมันต้องสอนไม่ใช่ให้บุตรหลานฟังสิ่งที่คุณพูดกันแล้วเอาไปถามเรซซิ่งต้องสงสารเด็กด้วยถ้าเรื่องนี้ไปเกิดขึ้นกับลูกคุณลูกคุณโดนถามแบบนี้คุณจะรู้สึกยังไง และสุดท้ายแพทบอกว่าพี่เขาดูแลแพทมาดีสองปีไม่เคยขาดตกบกพร่องเลยสักวันแพท พูดแค่นี้ทุกคนคิดเอาเองถ้าจะคอมเมนต์อะไรก็ใช้วิจารณญาณกัน